สวัสดีครับเพื่อนครับสวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องแฟนๆช่องพันไม้ที่พอเพียงทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมพามาในส่วนตอนเย็นใกล้จะมืดละ จะพามาห่อ มะยงชิดหน่อยนึงครับว่าห่อแบบไหนนะครับเพราะว่ามันเป็นการป้องกันแบบ ที่เราควรจะทำนะครับไปดูกันเลยครับเดี๋ยวจะมืดก่อนครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเราเพียงแค่ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับผมเลือกกระดาษหนังสือพิมพ์มากกว่า แล้วก็แผ่นนี้นะครับแล้วก็มาทำเป็นเหมือนกับถุงอะ ทำเหมือนกับถุงนะครับ ที่ผมบอกว่าใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ดีกว่านะครับ บางคนใช้กระดาษ A4 ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดโดนน้ำนะอย่างเช่นสมมติว่าฝนตกงี้นะครับฝนตกนะ มันจะละลายครับแต่กระดาษหนังสือพิมพ์โดนฝนแล้วมันไม่ขาด แล้วเวลาแห้งมันก็ยังใช้ได้มันก็ยังกรอบเหมือนเดิมครับแต่ถ้า A4 ครับโดนน้ำปุ๊บมันจะยุ่ยครับ ยุ่ยไม่รู้ว่า เละเลวครับ <laughs> ยุ่ยมันไม่รู้ภาษากลางเป็นภาษากลางหรือเปล่าครับอ่ะได้ละนี่ครับเป็นอย่างนี้ นี่ครับ ให้มันกวงอย่างนี้ครับ สักขนาดนี้พอให้ใหญ่ก็ลูกหน่อยถ้าเกิดมีเป็นพวงก็เอาให้มันใหญ่ๆหน่อยนะครับเนี่ยนะอย่างนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าห่อแบบไหน ง่ายๆกันไว้ก่อนนะนี่ครับโอ้โหนี่เรามันห่อลูกมัน เริ่มใหญ่ละนี่ครับอย่างที่เราทำไว้นะครับ เปิดตูดเป็นไว้ข้างล่างครับให้มันกวงอย่างนี้ครับนะฮะแล้วก็ใส่ไป ปุ๊บ ให้มันแบบ ครอบไปหน่อยแล้วก็ใช้แม็กเย็บกระดาษเย็บครับ เรียบร้อยแค่นี้ครับง่ายไหมครับ นี่อันนี้ ใส่ไปนะครับ นี่ แม็กเย็บ เรียบร้อย อ้าวเดี๋ยวมันเจออย่างนี้นี่ครับกรณีนี้ครับนี่ครับเพื่อนใหญ่โอ้โหมันเป็นพวง เราก็ต้องใช้ถุงที่มันโตขึ้นมาสักหน่อยครับ ซองกระดาษที่มันโตมาเดี๋ยวเราจะ ถ้าอันเล็กมันจะดันนะครับไม่ได้ นี่นะครับเราใส่ ให้ผมแยกเป็นสองถุงดีกว่า เดี๋ยวมันดัน เผื่อมันลูกโตจัด <laughs> โอ้โหคุยไปก่อนแล้ววันยังไม่ทันนั่นเลย เอาเบาหน่อยนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่แบบไม่มีเวลาห่อก็ ต้องดูแลนะเอานะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีกระรอกมั่งอะไรมันทองมั่งนะครับเนี่ยถุงใหญ่หน่อยนะนี่ถุงใหญ่ ไซส์ใหญ่นิดนึง นะครับ แล้วก็ห่อเข้าไป มันดูเหมือนเสียเวลาแต่ผมคิดว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปผมนี่นะที่ถามคอมเมนต์มานี่ไม่ค่อยจะปลูกเยอะหรอก ไม่กี่ต้นห่อดีกว่านะผมว่านะอันนี้เป็นลูกเดียวนะฮะ ห่อดีกว่านะครับเพราะผมรู้ว่าเพื่อนๆไม่น่าทำมันเยอะเพราะว่า <laughs> อย่างที่บอกนะครับถ้าเพื่อนๆที่ทำไม่เยอะไม่เอามาดูผมแน่ <laughs> ผมมีสูตรห่อครับนี่ลูกเดียวก็ใส่อันเล็กไปแค่นี้ครับไม่มีปัญหาอะไรไม่เกินไป เพื่อความสบายใจนะครับเพราะเนี่ยลองดูนะครับเดี๋ยวลองดูรุ่นนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันยังมีอีกเนี่ยหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวมันต้องสลัดลูกทิ้งครับมันเยอะเกินไปครับเพื่อนๆครับทุกคนครับเนี่ยมันสลัดลูกผมดีสลัดแทนเลยเนี่ยเห็นไหม แล้วก็เนี่ยจะมีเพี้ยไฟบ้างเห็นไหมครับนี่ดะอันแรก นี่ไม่ทันอะไรเลยนะมีเพี้ยไฟเห็นไหมครับเป็นจุดๆเนี่ยเพี้ยไฟนะครับ เป็นเพี้ยไฟนะครับนี่นะครับเนี่ยจุดๆอย่างนี้นะครับ เราต้องป้องกันก่อนครับแต่อันไหนอย่างที่เราห่อไว้เนี่ยเราดูแล้วผิวมันยังโอเคอยู่อะเนี่ยอย่างดูนี่ดีกว่าครับ ผมดึงมาให้ดู เราก็เลือก เดี๋ยวให้กล้องเข้ามาดูใกล้ๆนี่นะครับเราเลือกดูเนี่ยผิวมันจะเนียนนะครับเนี่ยไม่ต้องอะไรมาก เนี่ยมันยังปลอดภัยอยู่ก็ห่อดีกว่าเนาะโอเค ครับเพื่อนๆครับเป็นไงบ้างครับ ลองไปทำกันนะครับไปทำเพื่อบรรเทาความสูญเสียนะครับเพราะผมคิดว่าเพื่อนๆอย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆคงไม่ ได้ปลูกกันหลายต้นนะครับเพราะว่าคนที่ทำเป็นไร่ๆเขาคงไม่เข้ามาดูผมแน่ <laughs> แต่ไม่เป็นไรบางคนก็อาจจะเข้ามาดูเนาะ <laughs> อย่าเพิ่งพูดไปนะครับลองทำดูเพื่อป้องกันเป็นการป้องกันนะครับแต่ถ้าเราดูแลอย่างอื่นได้อีกก็จะดีแต่นี่คือว่าถ้าไม่ทำเลยนะมันก็อาจจะเสียหายนะครับมันจากเพี้ยไฟนะครับแมลงวันทองจากกระรอกจากนกจากอะไรเยอะแยะนะครับลองทำเพื่อมันอาจจะดีขึ้นนะครับ แล้วเปิดแล้วตูถุงไม่ต้องปิดนะครับเปิดไว้งั้นนะครับให้มันระบายอากาศบ้างมีกระดาษดีนะครับ ผมเคยเมื่อปีที่แล้วผมเคยห่อลูกที่มันซุกแล้วนะประมาณว่า จะซุกแล้วจะขายวันเสาร์นี้แล้วผมห่อวันพุธ บอกแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับอย่าห่อนะครับเพราะว่าผมเคยห่อด้วยพลาสติกเอาใส่แล้วมันเป็นเหงื่อออกมาลูกมันแตกครับมันแตกนะครับเสียหายเลยครับเพราะว่าผมพลาดตรงนั้นเลยเอามาบอกเคล็ดให้เพื่อนๆฟังนะครับโอเคครับคลิปนี้เอาแค่นี้เนาะเดี๋ยวก็พบกันใหม่ใน คลิปหน้าครับพันไม้ที่พอเพียงวันนี้สวัสดีครับ
กด subscribe ติดตามผมด้วยเด้อ